นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางร้ายไร้เดียงสาตอนที่สิบสาม บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเย็นช่างน่าบันเทิงตรึงใจในเชิงประชดประชัน พิษณุยังคงตีหน้าขรึมเช่นเดิม ขณะที่คนนั่งข้างกายเขายังคงเอาอกเอาใจ คุณพิษณุ ลองปลากระพงนอดทอดน้ำปลานี่สิคะ น่าทาน น่าทาน แล้วปลากระพงแล่เป็นชิ้นแบบพอดีคำไร้ก้าง ก็ลอยลงมาอยู่ในจานของพิษณุ พร้อมน้ำยำ ราดแต่พริกเยอะไปนิด เขาทำทีเป็นยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่ถูกแค่นยิ้มแบบจอมปลอม นี่จ้ะ ไข่เจียว ลองทานดูสิจ๊ะ กินกับซอสพริก แอนโทนีตักไข่เจียวหมูสับใส่จานข้าวของสิริกัน พร้อมซอสพริก เธอยิ้มแบบแค่นยิ้มให้กับแอนโทนีที่ไม่รู้ว่าจะแกล้งใครกันแน่ แต่คนที่หน้าหงิกที่สุดดูท่าว่าจะเป็นพิษณุคนเดิม พริ้มเพรายิ้มอย่างสาแก่ใจ ดูสิคะคุณพิษณุ แฟนเขาดูแลกัน ดูน่ารักดีนะคะ แอนโทนียังคงสนุกสนานในการยั่วอารมณ์ของพิษณุ เพราะเขาอยากให้ชายหนุ่มยอมรับความจริง เรื่องที่รักสิริกันแต่ทำยังไงยังไง พิษณุก็ทำได้แค่เพียงแค่นยิ้มออกมา ลองนี่ไหมคะ ปูผัดผงกะหรี่ พอแล้วผมอิ่ม พิษณุบอกพริ้มเพราด้วยเสียง ด้วยน้ำเสียงอันเรียบเฉย เขาอิ่มเพราะอารมณ์เสีย เริ่มจะทนไม่ไหวที่แอนโทนีทำเกินหน้าเกินตาเขาไปหน่อย แล้วสิริกันก็ไม่ได้ห้าม อ้าว อิ่มซะแล้ว กินน้อยจังเลย คุณพิษณุ ภัตราเอ่ยอย่างเป็นห่วง พักนี้ผมไม่ค่อยเจริญอาหารนะครับ พอพูดอย่างนั้น แอนโทนีก็มองสิริกันเพราะเขาพูดภาษาไทย ซึ่งแอนโทนีฟังไม่ออก เธอจึงกระซิบ เขากระซิบถามข้างๆหูของสิริกัน เธอกระซิบตอบ แลดูสนิทสนมจนเกินเหตุ จนพิษณุอารมณ์ไม่ดีที่เห็นภาพนั้น ผมบอกว่าผมกินไม่ค่อยลง เพราะพักนี้ผมคงเลี่ยนไปหน่อย เหม็นความรัก พิษณุจงใจพูดเป็นภาษาอังกฤษ เหม็นหรอ เออ สิริ ฉันเคยได้ยินเรื่องแพ้ท้องแทนเมีย อย่าบอกนะ จะบ้าหรอ พูดอะไรบ้าๆ สิริกันรีบตวาดแอนโทนีลั่น เธอหน้าซีดลงหนึ่งเฉด แอบนับเวลาในใจ เพราะเธอกินยาคุม แต่เพราะทุกอย่างมันฉุกละหุก ช่วงที่ไปนอนทอดกายให้พิษณุเขาเชยชม เธอก็เลยไม่แน่ใจเรื่องท้อง ว่ายาคุมที่เธอรับประทานเข้าไป มันมีประสิทธิภาพหรือไม่ อีกอย่างนี่ก็เลยเวลาที่รอบเดือนของเธอควรจะมาแล้วด้วย และแน่นอน ทั้งพิษณุสุพจน์และพริ้มเพราฟังออก จึงต่างคนต่างมองปฏิกิริยาของเธอกับแอนโทนีเป็นตาเดียวอย่างสงสัย แต่เธอก็ไม่ยอมพูดอะไรออกมา ได้แต่เงียบไป จะว่าไปเธอก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ทั้งอาการเครียดมันอาจทำให้รอบเดือนของเธอคลาดเคลื่อนก็ได้ แต่ถ้าเธอท้องล่ะ จะทำยังไงดี แอนโทนีบีบมือเธอที่กำแน่นที่ตักอย่างให้กำลังใจ ก่อนจะตักปูผัดผงกะหรี่ให้เธออย่างเอาอกเอาใจ อย่าเพิ่งอิ่มนะจ๊ะ กินเยอะๆ พักนี้เห็นว่าบ่น กินไม่ค่อยได้อยู่ด้วย เธอหันไปยิ้มให้แอนโทนี เขาก็เป็นแบบนี้ มักดูแลเอาใจใส่เธออย่างดีเสมอ ขอบใจจ้ะ พอส่งยิ้มให้เพื่อนแล้ว จึงหันมาเห็นดวงตาอาฆาตของพิษณุ เธอจึงถอนใจออกมา จะทำยังไงได้ ก็ต้องก้มหน้าก้มตากินไป เขาไม่ใช่ของของเธอ และเธอก็ไม่ใช่เจ้าของของเขานี่นา จะทำยังไงได้ล่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเรามาดื่มกันหน่อยนะ จะได้ทำความรู้จักกันไว้ แอนโทนีเขาจะมาลงทุนที่นี่นะ เผื่อจะชอบธุรกิจ โรงแรมของคุณด้วยไงล่ะพิษณุ สุพจน์ บอกเผื่อๆทั้งสองคน จริงด้วยสิครับ หวังว่าคุณคงไม่รังเกียจผมนะครับ แอนโทนีแจกยิ้มหวาน พิษณุแค่ยิ้มมุมปากไม่ได้ตอบรับอะไร ส่วนพริ้มเพรายังเกาะแขนของเขาไม่เลิก ทำราวกับเป็นปลิง วางตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาอย่างเต็มที่ ไม่ต่างจากแอนโทนีที่ยัง ยังคงดูแล สิริกันอย่างดีบ่งบอกว่าเขาพร้อมจะดูแลเธอหากเธอต้องอยู่เพียงลำพัง หากเธอต้องห่างจากพิษณุจริงๆ จบจากมื้ออาหารสิริกันก็ขอตัวไปพัก เธอพูดปดว่าเธอมีงานค้าง ไม่อยากดื่ม แต่ระหว่างสุพจน์กับพิษณุและแอนโทนีก็คุยกันอย่างออกรส ไม่มีท่าทางประชดประชันอะไร พวกเขาเข้าสู่โหมดของการทำงานและความเข้าใจกันอย่างดี จนแอนโทนีอยากจะเห็นโรงแรมของพิษณุที่เขากำลังสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของเขาเอง ด้วยมือของเขาเอง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาแอนโทนีก็มาลาก ทั้งลากทั้งจูง ให้สิริกันช่วยเป็นสารถีให้กับเขา เพราะเขาอยากไปดูธุรกิจของพิษณุว่าจะใหญ่โตจริงอย่างที่เจ้าตัวคุยเอาไว้หรือไม่ ก็แล้วทำไมไม่บอกเขาเล่า มาบังคับฉันทำไมล่ะยะ นายก็รู้ว่าฉันไม่ค่อยอยากเจอเขา สิริกันบ่นเป็นหมีกินผึ้ง ทั้งที่ต้องขับรถไปส่งฝรั่งตัวโตถึงชะอำ ถ้าไม่ให้แกมาส่ง แล้วจะให้ฉันเหาะมาหรือยังไงฮะ คนแผนสูงทำท่าบ่นไปอย่างนั้นเอง งั้นพอไปถึง นายก็ลงไปคุยกับเขานะ ฉันจะไปหาร้านกาแฟนั่ง ฉันจะได้ทำงานของฉันไปเงียบๆ เอางั้นก็ได้ เขาแกล้งทำเสียงยานคาง สิริกันเห็นสายงานของเขาแล้ว เพราะช่วงนั้นเขาไม่อยากห่างจากเธอ เขาจึงได้พาเธอไปไหนต่อไหน กระเตงกันไปด้วยตลอด พอมาถึง เธอก็ได้เจอกับจิรายุเลขาหนุ่ม สวมหมวกนิรภัย สีขาว คอยรอต้อนรับแอนโทนี เธอแวะทักทายพอเป็นพิธีแล้วรีบขับเบนท์ลีย์ไปหาร้านกาแฟนั่งชิลๆ แต่ทว่าสองชั่วโมงต่อมาทุกคนก็ตามมานั่งในร้านกาแฟเดียวกันกับเธอ แม้ว่า แอนโทนีจะเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างเธอแต่พิษณุก็เลือกที่จะนั่งตรงตรงกันข้ามกับเธอ ดวงตาคมจับอยู่ที่เธอไม่ปล่อย จนสิริกันรู้สึกร้อนๆหนาวๆ เธอขยับตัวด้วยความอึดอัด จึงทำทีขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แอบถอนใจอยู่ในห้องน้ำสักครู่ แต่แค่เพียงออกมาเท่านั้นร่างเล็กๆของเธอก็ถูกดึงออกมาด้านนอกร้าน ที่ทางร้านประดับดอกไม้ต้นไม้จนดูเป็นสวนเล็กๆ ทางด้านหลังดูน่ารัก คุณ เธอเกิดจะเรียกชื่อเขาออกมาด้วยความตกใจ ก่อนจะกัดริมฝีปากเอาไว้ได้ทัน ทำบ้าอะไรของคุณ ผมไม่ได้บ้า ที่เมื่อวานแอนโทนีพูดมันหมายความว่ายังไง ผมจำได้ว่าคุณกินยาคุมนี่ เขาคาดคั้น และเมื่อเธอหลบตา เขาก็เชยคางเธอมาสบตากับเขา ฉันไม่รู้ มันคงแค่คลาดเคลื่อนไปเท่านั้นเอง เธอบอกอย่างจนใจเพราะเธอเองก็นึกหวั่นใจเช่นกัน ตรวจซะ ไม่งั้นผมจะลากคุณไปตรวจด้วยกัน ด้วยตัวของผมเองเลย คอยดูสิ เขาไม่ได้ทำแค่ขู่แน่ เธอรู้ได้ มองแววตาเอาจริงนั่นเธอก็รู้ได้ ใครจะอยากท้องกันล่ะ แต่ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ มันก็ช่วยไม่ได้ แต่คนอย่างสิริกันคงจะไม่บอกเขา เธอคงไปหาที่คลอดที่อื่น เธออาจจะไปกบดานที่อเมริกา แอบ แบบ หญิงสาวแอบคิดในใจอย่างหมายมาด เพราะเธอคงไม่กล้า บอกหรอกว่าใครเป็นพ่อของเด็ก เรื่องนี้ค่อยคิดทีหลัง และแน่นอนเธอคงไม่ยอมให้ลูกต้องถูกเรียกว่านางลูกเมียน้อย อย่างที่เธอโดน อย่างแน่นอน จบแล้วนะคะ นางร้ายไร้เดียงสาตอนที่ ยี่สิบสาม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ แต่ยังขายนิยายในไลน์อยู่เนอะ ถ้าสนใจนะคะ เป็นนิยายของคนอื่นที่ตาอ่านเอาไว้วอร์มเสียงเนาะ ก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะคะ ไลน์ชื่อ Anutta แปดแปด นะคะ A N U T T A นะ แล้วก็ แปดแปด เนาะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า บาท ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ค่ะว่าซีรีส์มันจะยาวแค่ไหนเนาะ ก็ฝากติดตามรับฟังกันได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ